มันเป็นรูปค่ะ รูปบางรูปแค่แบบสองสามรูปอะไรแบบเนี้ยแต่เราเอาออกมา
ค่ะ
คือเขาซ่อนมากหรือบังเอิญลืมไว้
จะน่าจะซ่อนเอาออกมา
อืม
อ่าก็คือเหมือน
ไม่น่าไปลืมไว้ใต้โซฟา
เออมันเป็นซอกค่ะแล้วแล้วแล้วเหมือนกับมันเจอพอดีเพราะเพราะว่าเราไปกันเราจะมาดูรูป
ค่ะ
วันรับปริญญาของเขาอะค่ะ
อ๋
อืม
อ๋ออันนี้คือเหตุการณ์นี้เกิดจากหลัง
อ
นะใช่ใช่เราจะมาดูอย่างเงี้ย
จากวันรับปริญญา ซึ่งวันรับปริญญาของเขาเราก็ไป
ไปค่ะหนูไปวันหนูไปวันจริงไปกับพ่อแม่ญาติเขาโอ้ยเฮฮาแบบจบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้รูปเนี้ยก็รับปริญญาเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้
เออหนูก็งง
นี่ขนาดไปตามเฝ้าขนาดนี้ยังมีเวลาเปรี้ยวเนาะ
อ๋อหนูก็ก็งงก็ก็เลยแบบโกรธมากเลยแบบว่าพอเห็นใช่ไหมหนูก็รู้แล้วเพราะว่ามันมีคู่รูปนึงถ่ายกับเพื่อนรูปนึงหนูก็รู้แล้วอันนี้มันต้องเป็นเหตุการณ์วันซ้อมแน่เลยที่
อืม
อ๋อ
เขาไม่ให้ได้ให้เราไป เราก็เลยโกรธแบบเหมือนร้องไห้แล้วก็เดินออกไปหน้าบ้าน
ค่ะ
แม่เขาก็แบบตกใจว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอารูปให้ดูแล้วก็แบบเนี่ยเราไม่เอาละมีผู้หญิงอีกคนอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ฉีกรูปเลยโยนคลองเลยแบบไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกเขาเดี๋ยวเขาจะจัดการอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เก่งมากเพราะอะไรรู้ป่ะอย่างแรกเลยคือทำลายหลักฐานก่อน
ทำไร
<laughs> จะได้ไม่ต้องดูซ้ำ
ฉีกเลย ฉีก
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วย
ถูกต้อง
จริงๆแล้วคือเอ่อผู้หญิงที่ถ่ายรูปด้วยก็คือเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยมัธยมอะครับแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วมีการถ่ายรูปคู่แล้วเขาเหมือนกับชื่นชมเราเนี่ยเราก็ระแวงแล้วกลัวว่าเฮ้ยถ่ายรูปคู่เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดือนเขาจะเห็นแล้วเขาจะคิดมากอะไรหรือเปล่าเราก็เลยไม่กล้าไปลงในอัลบั้ม
เออใช่
อืม
ก็เลยเอามาแยกไว้ครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไปกิ๊กกันถึงขนาดไปอะไรกันก็แค่เจอกันตอนนั้นแหละครับ
ค่ะ
แล้วพอเขารู้แล้วตกใจไหมคะ
ก็ก็ตกใจนะครับว่าไปเจอได้ยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ซ่อนซ่อนใต้ใต้เตียง
ตกใจว่าไปเจอได้ยังไง
มันคงนั่งนั่งกันไปนั่งกันมาแล้วมันแบบปิ้นอ
เฮ้ยมันอยู่ใต้
มันฟื้นขึ้นมา
อกมาปะ
เตียงไม่ใช่เหรอ
ใต้โซฟา
เออนั่นแหละครับ
โซฟาข้าง
ไปเจอได้ยังไง
ที่บ้าน
เออไปเจอทำไมไม่รู้
เคลียร์กันยังไง
ผมก็บอกเขาเขาว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้คิดอะไรนะครับ
อืมเขาก็พูดแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่อนะแต่ก็แบบ
จนเดี๋ยวนี้ยังไม่เชื่อเลย
ใช่ก็ไม่ไม่เชื่อแต่ก็คิดคิดอยู่แล้วว่าเออเขาน่าจะเคลียร์ตัวเองอ่ะพอพอเรา รู้อะไรแบบเนี้ยเขาต้องเขาจบอยู่แล้ว
คือเนี่ยตั้งแต่คบกันมายี่สิบปีนะครับเดือนจับได้คนไหนผมก็เลิกหมดแล้วครับ
แล้วที่จับแล้วที่จับไม่ได้อะคะ
ไม่มี
อ๋อ ทำให้น่ากลัวจริงทำให้น่ากลัวจริงแล้วจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาการที่คบกันมาตั้งสิบปีก่อนที่ถึงวันแต่งงานผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายโรแมนติกไหมคะ
โรแมนติกมากค่ะปกติเขาจะบอกผู้ชายมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่เลยเขายี่สิบปีที่แล้วเป็นไงทุกวันนี้เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
ว่างจากงานก็คือพาเราไปทานข้าวดูหนัง
อืม
วันเกิดก็จะมีอะไรพิเศษให้อะไรอย่างเงี้ยพูดหวานอะไรมีหมดค่ะนอนก็กอดเราทุกคืน
ค่ะ อืมอืมอืม อ่าค่ะ
ก็
อืม
โรแมนติกอยู่ค่ะ
แต่อย่างอย่างอย่างในกรณีเมื่อสักครู่นี้พอเขาอธิบายแบบนั้นเราบอกเนี่ยจนถึงวันนี้เลยพูดว่า
ค่ะ
อืม
เราไม่เชื่อเลยแต่นี่
ไม่เชื่อ
นี่ยังตามมาเรื่องเก่าอยู่แล้วครับเนี่ย
ใช่ใช่
นึกว่าผ่านไปแล้วเนี่ย
พี่ไม่ผ่านง่ายๆหรอกจ้ะพี่ไม่ผ่านง่ายๆพี่เป็นคนจี้แล้วก็ขยี้
น่ากลัวจริงน่ากลัวเริ่มมาเริ่มมาทางฝั่งนี้แล้วนะความน่ากลัว
ไม่ไม่ไม่
ช่วยพี่ฉอดถามเลยไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่แค่แค่อยากรู้ว่าถ้าวันนั้นยังไม่เชื่อเลยอะแล้วสุดท้ายวันนั้นแล้วมันผ่านเรื่องนั้นไปได้ยังไง
ค่ะ
อืมเพราะว่าเหมือนเดือนอะเป็นคนแบบ ถ้าเคลียร์ถ้าเคลียร์แล้วนะเรายังเป็นสำคัญที่สุดของเขาอยู่เราโอเคแล้วก็เหมือนหนูจะเป็นคนเหมือนมีหนึ่งเต็มสิบหนึ่งสิบเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออที่ผ่านมาเขาก็ดีกับเรามาตลอดอ่ะมันนิดนึงอ่ะผู้ชายเนาะเขาบอกอย่างนี้แล้วแล้วเขาแล้วเขาไม่ได้มีว่ามาว่าฉันไม่รู้จะเลือกใครอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยไปเลยไปเลยไปแน่ๆไอ้อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืมมันดูมีความจริงจังนี้มันอืมค่ะ
แต่อย่างเงี้ยคือเขาไม่มีค่ะเขาเคลียร์ตัวเองคือคือจบอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ?